ต้อยด้วยเหรอ
เออกลืนข้าวในปาก ก่อนเคี้ยวข้าวในปากลูก
ว่าจะเดี๋ยวมี ก็ติดบ้านก็นี่นี่แล้วแต่ไม่อยาก
เออเออรู้แล้วมันนานแล้วคำนี้ลูก เร็วๆเคี้ยวในปากเร็ว
น้อง
น้ำกินแล้วเมื่อกี้ ก่อนเคี้ยวข้าว
อยากจะจำทำไมนี่เหรอ
ไม่มีล้อ
นี่เหรอไม่ใช่
เคี้ยวข้าวในปากลูกกลืนกลืนในปากก่อนเร็ว
ตับโดนจะดูจะดูด
เคี้ยวข้าวในปากลูก
เอ้ย
ก่อน ก่อนเคี้ยวข้าวในปากลูก
ก็ตายเหรอ
เออ กลืนเข้าไป
ก็ต้องดูมีมา
อ่ะเคี้ยวข้าวในปากก่อน
ต้องดูต้องดูจนอ่ะ ดูจน ต้องดูจนดูแล้วแต่อย่างอ่ะ ดูดู ดูดู แล้ว นี่รถยืน รถยืนไหน
เคี้ยวข้าวในปาก ก่อนเคี้ยวในปากก่อนเร็ว
เดี๋ยวจับแบบตอนนั้น เยี่ยมเบียงคือเหรอ
เออไปเคี้ยวในปากเร็ว มึงพูดแล้วมึงก็ไม่เคี้ยวเนี่ย ก่อนเคี้ยวข้าวในปาก
อืมตัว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 
เคี้ยวข้าวในปากเคี้ยวข้าวในปาก
ตัวตัว ตัวตัวตัวตับ
อะไร
หนูจะรักใหญ่
อ่ะเคี้ยวข้าวก่อนคำหนึ่งเลยเร็ว ไม่เคี้ยวเลยอ่ะ ไม่กระดิกปากเลยอ่ะ
ก็รับต้นต้นหนูหนูจะดิ้น
ไม่มึงไม่ขยับปากเคี้ยวเลย
ที่ รับ ที่อยู่โต๊ะแม่เหรอ
อะไร
แม่ก็จวดโต๊ะเหรอ แม่ มันจอนไปดิ้นเหรอ
เคี้ยวข้าวก่อนลูกกลืนข้าวก่อน
ก็เหรอ
กลืนข้าวในปาก
ต้องต้องแบบนั้น
กลืนข้าวในปากกลืนข้าวในปากก่อน ก่อนมันไม่เคี้ยวอ่ะลูก ฮะ ไม่ต้องดูแล้วลูกพ่อเก็บโทรศัพท์นะ
ก็เรื่องด้วยหนูเจ็บเลยด้วย
ง่วงอะไรตอนนี้ลูกเพิ่งตื่น
อืม เจ็บระดับแล้วต้องเจ็บระดับไหมเออเจ็บระดับแล้วไม่ดูเลย
เคี้ยวในปากให้หมดลูก ก่อนเคี้ยวข้าวในปากลูก
ตัวต้องจับต้นอยู่ไหนตัว
เออ
ตัวที่เราดู
เออเคี้ยวในปากเลยเร็ว
ดำดู มันมาดูเลย
เออไม่ดูแล้วก็กินข้าวลูกเคี้ยวข้าวในปากก่อน
น้ำตาเด็ดเนี่ยตาเด็ดน่ะตาเด็ด
เออชาร์จแบตเคี้ยวข้าวก่อนไป
อืม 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 อืม
ข้าวในปากกลืนให้หมดก่อน
เห็นอะไรอ่ะมี
คำที่สองเองนะเนี่ยลูก
ไอ้โดนตัวมาเจ็บเหรอ
เออ
กินแล้วเหรอ
กินกินในกินในปากก่อนลูก กลืนเคี้ยวเร็วๆลูกเคี้ยวเร็ว
แม่ในตัวจากไหน
เออ
เออดับ
ซื้อมาจากเซเว่น เคี้ยวเคี้ยวหน่อยลูกเคี้ยวให้พ่อดูหน่อยเร็ว กลืนให้พ่อดูหน่อยลูกกลืนข้าวให้พ่อดูหน่อย
ไม่ดูแล้ว ดู ไม่ดูแล้วเบียร์
เออเคี้ยวข้าวพ่อดูหน่อยลูก
ดู ไม่ดูแล้วเบียร์
อ่ะเคี้ยวข้าวก่อนเคี้ยวข้าวก่อนเคี้ยวข้าวก่อน
ทำไม เอ้ย ไอ้ดวง น้ำ นวลอ่ะ
ง่วงอะไรลูกกินข้าวก่อน
นวล
เคี้ยวข้าวเคี้ยวข้าวก่อนเดี๋ยวลูกเร็ว